ปี 2566 นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะมาถึงยังบริเวณที่จัดงานวันผู้สูงอายุแห่ง ปี 2566 ค่ะกราบเรียนท่านจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย
ดิฉันนางสาวมริวันสิทธิโยธีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยในนามคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆทางสังคม เพื่อให้คงไว้ซึ่งคุณค่า
จากนี้ผู้สูงอายุยังเป็นต้นแบบของคนรุ่นหลัง ในการดำเนินชีวิตด้วยความรักความสามัคคีประเทศไทยไปสู่อนาคต โดยรัฐบาลมี
ถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ3 2 0ปรบมือหน่อยค่ะและวันแห่งครอบครัวจังหวัดสุโขทัยขอทุกท่านปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดวนไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะสะบัดหน่อยค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณสูงค่ะแล้วก็ขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะที่ด้านล่างเชิญช่างภาพด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญ เชิญโบกสะบัดดอกลำดวนไปพร้อมๆกันนะคะสุโขทัยประจำปี 2566 ค่ะ โบกสะบัดหน่อยนะคะ เรียบร้อยไหมคะช่างภาพดีด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะมอบนะคะ ความยินดีให้แก่ผู้สูงอายุสองท่านนะคะพร้อมทั้งมอบพวงมาลัยและก็ของที่ระลึก ประเพณีรดน้ำดำหัวนะคะตลอดทั้งปีอาจจะเคยได้ล่วงเกินไปนะคะขอโพยถ้าประเพณีทางเหนือก็จะเรียกว่าการขอนะคะเพื่อที่จะกลับมาดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะคะเพราะลูกหลานอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุที่ได้ นั่งอยู่ด้านหน้านะคะมีทั้งผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีนะคะผู้สูงอายุที่มีสูงนะคะ80 อัพเลยนะคะซึ่ง ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยร่วมกิจกรรม วัน กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านรอง ของพิธีการรวมไปถึงงานราชการและภาคีเครือข่ายทุกๆท่านนะคะที่มาร่วม
ยิ้มหวาน ขอ mini heart อีกทีหนึ่ง
เป็นลำดับต่อไปนะคะในช่วงระหว่างที่เรามีพิธีรดน้ำดำหัวอยู่นะคะเราจะพบกับการแสดง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย